สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะพามาชมบวบงูจ้ะทุกคน บวบงูก็ ปลูกง่ายนะ ป้าก็ปลูกไว้ เหมือนปลูกทิ้งไว้อะจ้ะ แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งก็ แหงนหน้ามาเห็นว่าเขามีผลออกมาแล้วนะ ป้าก็เลย มาถ่ายคลิป ป้าก็ถ่ายคลิป ติดต่อกัน3วันนะจ๊ะทุกคน เหมือนกับว่าวันนี้ถ่ายครั้งหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้อะไรอะจ้ะ เนี่ยเขาก็มีออกมาสองผลนะจ๊ะ ก็บวบงูปลูกไว้แค่2ต้นจ้ะทุกคน มันก็เป็นอะไรที่ว่า ปลูกง่ายอะจ้ะเป็นพืชผักสวนครัวที่ว่าปลูกง่าย ตรงนี้ก็จะเป็นบวบหอมจ้ะ ก็จะดูความแตกต่าง3วันนะจ๊ะ เหมือนวันนี้ถ่ายนี่แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ความแตกต่างเขาก็ จะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ ปลูก พืชผักสวนครัวผสมผสานนะจ๊ะทุกคน ปลูกง่าย ได้กิน ผักปลอดสารอะไรเงี้ย ก็ดีอะจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ก็มาปลูกผักสวนครัวกินกันเองจ้าทุกคน เนี่ยจ้ะ เนี่ยผลนี้เขาก็ โตไวมากเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น วันแรกจ้ะที่ป้าถ่ายคลิปนะ ผลเขาก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เนี่ยเขาก็มีตรงนี้ปลูกไว้ต้นเดียวจ้ะ แล้วฝั่งนู้นก็จะปลูกไว้ ต้นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็น วันที่2ที่ว่า ป้าถ่ายคลิปนะ เพราะว่า จะดูความแตกต่างจ้ะ ตรงนี้ป้าก็จะมาช่วย ยอดของถั่ว ไม่ใช่ถั่วค่ะ บวบหอมอะจ้ะ ให้เขาเลื้อยขึ้น ขึ้นเนี่ย ขึ้นค้างอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ บวบหอมก็ปลูก ไว้ไม่กี่นั่นแหละจ้ะ ไม่กี่ต้น เพราะว่าป้าเพาะไว้บางทีก็ ไม่ได้เต็มร้อยอะจ้ะทุกคน เพาะไปเยอะ แต่ว่าบางทีเขาก็รอดมาแค่ไม่กี่ต้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเพราจ้ะ กระเพราก็งามจ้ะ ป้าก็มาหาดูว่ายังมีผลอยู่ตรงไหนบ้างผลบวบอะเนาะ นี่จ้ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักจ้ะ นี่จะเป็นวันแรกที่ว่า ป้าได้ถ่ายคลิป ลูกนี้ผลนี้เขายังไม่มีลายที่ว่าคล้ายๆเหมือนงูอะจ้ะที่เขาเรียกว่าบวบงูอะจ้ะ ตรงนี้ก็ จะมีหอยทากระบาดมากช่วงนี้นะหน้าฝนนะหน้าฝนก็ หอยทากเขาก็ เยอะมากเลยจ้ะ ในสวนผักเนี่ยจ้ะ นี่น่าจะเป็นวันที่สองจ้ะวันที่สองที่ว่าป้าถ่ายคลิปนะ ถ่ายวันต่อมาจ้ะ ก็เนี่ย บวบหอมก็ยอดเขาก็จะสูงขึ้นหน่อยจ้ะเนี่ย ป้าก็มาช่วยพัน ให้เขาขึ้นค้างต่อจ้ะ เนี่ยจ้ะ ความแตกต่างของการเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวก็ เริ่มแตกต่างจ้ะทุกคน บวบงูก็เริ่มผลนี้ก็จะเริ่มแบบมีลายอะนะมีลาย เป็นบวบงูจ้ะ ที่เขาเรียกว่าบวบงูจ้ะเนี่ย ยอดของบวบหอมก็ ยาวขึ้นนะจ้ะป้าก็ช่วยพันเขาอีกอะจ้ะพันให้ขึ้นร้านนะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ปลูกพืชผักผสมผสานปลูกแบบอินทรีย์กินเองอะจ้ะก็ ปลอดภัยจ้ะทุกคน กินสบายใจนะพูดถึงว่า เราปลูกทานเองอะเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็ชมบรรยากาศ พืชผักสวนครัวปลูกผสมผสานวันนี้ก็ จะมีบวบงูจ้ะที่ว่า ป้าได้ปลูกเอาไว้เพาะไว้ก็หลายต้นจ้ะแต่ว่า เหมือนกับว่าเขารอดมาสองต้นแล้วป้าก็ปลูกทิ้งไว้ตรงค้างถั่วฝักยาวตรงนี้จ้ะเพราะว่าถั่วฝักยาวก็ได้นำออกไปแล้วจ้ะได้รื้อออกไปแล้วเพราะว่าเขา เป็นเชื้อราจ้ะเป็นโรคเป็นเชื้อราอะไรเงี้ยราดำอะไรเงี้ยรักษายากเหมือนกันป้าก็เลย โละทิ้งไปแล้วก็ นำบวบ มาแจมมาจ้ะมาแซมไว้แล้วก็ ตรงนู้นก็จะเป็นบวบหอมจ้ะเพาะไว้พร้อมๆกันนะจ้ะ เนี่ยจ้ะ วันนี้ก็ พามาชม สวนพืชผักผสมผสานจ้ะทุกคนปลูกทานเองอะจ้ะ ดูแลกัน แบบอินทรีย์อะจ้ะแบบปลอดสารนะ เนี่ยจ้ะความเปลี่ยนแปลงของบวบ ส่วนต้นทุเรียนนี่น้องต้นทุเรียนนี่เขาก็ตั้งต้นสวยมากเลยจ้ะต้นนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็เนี่ยแต่ว่าใบเหมือนใบจะเหลืองเดี๋ยวป้าค่อยหาปุ๋ยมาใส่จ้ะ ส่วนต้นนี้น้องทุเรียนเขาก็ แตกใบนะแตกใบเพสลาดเพอะไรเงี้ยเพสลาดหรืออะไรเงี้ยที่เขาเรียกกัน ส่วนมะเขือเปราะที่ป้าก็คิดว่า ก็จะรื้อทิ้งแล้วเพราะว่าเขาเหมือนเขาเริ่มแก่จ้ะ ส่วนถั่วพูนี่ก็ยังได้เก็บทานกันเรื่อยๆจ้ะเนี่ยจ้ะ เป็นอะไรที่ว่า ดูแลง่ายจ้ะแต่เริ่มจะมีราดำเหมือนกันป้าก็ใช้น้ำหมักอะจ้ะ ฉีดพ่นบ้างอะไรบ้างอะนะ น้ำหมักที่ว่า น้ำหมักยาเส้นอะไรอย่างเงี้ย น้ำหมักเครื่องแกงบ้างอะไรบ้าง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กล้วยอะไรกล้วยแคระอะจ้ะหน่อเขาเยอะมากเลยจ้ะ ป้าก็ไม่รู้ว่าจะขยับไปไว้ตรงไหนแล้วจ้ะ เต็มพื้นที่ไปหมดเลย ก็ เดี๋ยวค่อยๆนั่นจ้ะค่อยๆแยกออกไปจ้ะ นี่ในสวน ของ ป้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยจ้ะปลูกผสมผสานไป หลายๆหลายๆพืชอะจ้ะ หลายๆพืชพันธุ์นะเนาะ นี่จะเป็น กล้วยหอมทองที่ว่าป้ามาปลูกไว้ตรงนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะก็มีพืชผักมี มะละกอบ้างอะไรบ้างที่ว่าป้าได้ ปลูกได้ลงเอาไว้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ มาเดินชมสวนกันจ้ะ พริกก็งามมากเลยจ้ะปลูกไว้ หลายมากเลยจ้ะ ส่วนฝรั่งหงเป๋าสือ ก็ ผลนี้เขาเริ่มโตขึ้นมาแล้วจ้ะเขาไม่ร่วง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เตยหอมจ้ะเขาได้ล้มมานะเขาได้ เหมือนกับว่าลมแรงอ่ะวันก่อนอ่ะ ป้าก็เลยแยกมาปลูกไว้ตรงนี้ ส่วนฝรั่งต้นนี้ก็ หงเปาสือเหมือนกันจ้ะ ก็เขาจะมีผลแต่ว่าผลเขาก็จะร่วงอะจ้ะเหมือนกับว่าเขายัง ไม่ได้จ้ะป้าก็เลย นั่นใบออกแล้วก็ให้เขาแตกยอดขึ้นมาจ้ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็เป็น สวนผสมผสานนะจ้ะทุกคน ป้าก็ พามาชม ตรงนี้จะเป็นมะนาวมะนาวก็ มีแต่ใบจ้ะทุกคนก็ปลูก เป็นปีแล้วจ้ะ ยังไม่มีผลเลยจ้ะ มะละกอก็ เริ่มโตไวเหมือนกันจ้ะ ตรงนี้ก็ จะมี ดอกไม้ต้นดอกไม้โป๊ยเซียนบ้างอะไรบ้างนะหน้าฝนก็ บางทีเขาก็ร่วงไปจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นมะละกอเหมือนเดิมจ้ะมะละกอก็ผลเขายาวนะลูกแรกอะแต่ว่าสวนข้างบนก็ เหมือนกับว่า ช่วงนั้นฝนตกหนักเขาก็เลยไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่แต่ว่าป้าก็ ใส่ ปุ๋ยหมักบ้างอะไรบ้างอะจ้ะ จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเงาะจ้ะทุกคนต้นเงาะก็ตรงนี้ก็ รู้สึกว่าใบเขาก็จะงามดีนะปลูกได้ไม่นานจ้ะ ก็รู้สึกว่า ใบเขาจะ สดชื่นอะ ใบเขาก็จะเขียวแต่ยังไม่แตกยอดจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกเข็มสวยๆจ้ะก็นี่ละเขาก็เริ่มแตกดอกขึ้นมาแล้วจ้ะ